สวัสดีค่ะ ตูนนี่83นะคะ วันนี้มาเจอกันในรูปแบบวิดีโอนะคะ ตูนเอา 3 Product ที่ตูนเลือกนะคะ เป็น Pick up Product ที่ตูนจะมาพูดคุยกันในวันนี้ มา ทำเป็นวิดีโอรีวิวสั้นๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ซึ่งก็คือ 3 Product นี้นี่เองค่ะ 1 2 และก็ 3 นี่ค่ะ อันแรกนะคะเป็น Chosungah นะคะ เป็น Radiance Cream นะคะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวนี้ Chosungah เหมือนกันเป็น Tinted Ampoule นะคะ แล้วก็ตัวที่ 3 ตัวนี้เป็น Lip Tint นะคะของ Oohlala นะคะ เป็นของเกาหลีทั้ง 3 Product เลย มาเริ่มจากตัวแรกก่อนนะคะ เป็นตัวครีม อันนี้ตูนก็ใช้ทาทั้งหมดในใบหน้าตูนนะคะ หลังจากที่ตูนรีวิวนะคะ พูดถึง Product ก็จะมีเป็นคล้ายๆกับ mini how to ให้ดูกันนะคะ ตัวแรกที่เป็น Radiance Cream นะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้ นะคะ ค่อนข้างเข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวที่พวกสาวๆ ดาราเกาหลีเนี่ยจะนิยมกันเพื่อที่ใช้ทาให้หน้าดูฉ่ำ glow นะคะ เป็น Day Cream ซึ่งสามารถใช้ ผสมกับรองพื้นได้ ตัวนี้ก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อ texture ของเขา คือมันจะปรับให้ผิวดูกระจ่างแล้วก็สว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งมันจะ มีความหนึบอยู่พอสมควร ทีนี้ ต้องบอกก่อนว่าตูนเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแห้งมาก เพราะฉะนั้นการลงครีมที่ให้ความ หนุบหนับเนี่ยตูนจะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบ เพราะว่าทำให้ผิวเราดูแบบไม่แห้งกร้านมากใช่ป่ะคะ แต่ว่าทีเนี้ยต้องบอกว่าครีมตัวนี้มันไม่ได้ให้ความชุ่มชื่น แต่ว่ามันให้ความหนึบหนับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะลงครีมตัวนี้ถ้าเป็นคนผิวแห้งก็อาจจะแนะนำให้ลงเป็นพวกเซรั่มเข้มข้นที่บำรุงความชุ่มชื่นก่อนนะคะ พอตัวนี้ลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะให้ความ radiance ก็คือความกระจ่างแล้วก็เหมือนสะท้อนแสงเล่นแสงเงาได้ดีนะคะ และก็จะมีตัวนี้นะคะจะเป็น 22 Chosungah เป็น Ampoule Tinted Ampoule ก็คือ Tinted อะส่วนใหญ่เขาก็ใช้ลักษณะของการเปลี่ยนสีปรับตามเม็ดสีของเรา ของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แอมพู จุ้ม ตัวใช้คู่กัน ตัวนี้จะทำให้ หน้าดูแบบ glow ฉ่ำแบบนี้เลย เหมือนผิว มีการสะท้อนกระเบื้องกระจกได้นะคะ นี่ค่ะ เห็นความเงาอะค่ะ เนี่ยก็คือพอเราทาไปปุ๊บอะค่ะ ค่อยๆตบๆเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อให้เหมือนกับ ตัวแอมพูลเนี่ยสามารถ ซึมไปกับผิวได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มันอาจจะยังมีความหนุบเหนียวอยู่ทิ้งอยู่บนผิวนะคะ ทีนี้ก็ต้องแล้วแต่ลักษณะของผิวเรา ถ้าสมมติเป็นคนที่ผิวลอกผิวเป็นขุยเนี่ยอาจจะทำให้การเมคอัพดูไม่ค่อยสวย เพราะฉะนั้นจริงๆตัวพวกนี้เหมาะกับ สาวผิวที่ค่อนข้างละเอียดนิดนึง คือผิวไม่มีปัญหา อย่างสาวเกาหลีเนี่ยบ้านเขาก็สมมติว่าช่วงอากาศหนาวเนี่ยก็คงจะฉ่ำดูวิ้ง glow สวยดีทีเดียว ทีนี้เมืองไทยเนี่ยก็จะต้องเลือกช่วงเวลา ถ้าสมมติเป็นสาวที่ ทำงานในห้องแอร์นะคะ แล้วก็ขับรถไปทำงานอยู่ในห้องแอร์ถือว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่โอเคเลย แต่ถ้าสมมติว่า วันไหนที่ตูนต้องไปอู่ซ่อมรถ โอ้โห โดนแดดนะคะ หน้ามันตากแดด ตัวนี้ก็จะเยิ้มทันทีนะคะ ก็ต้องเลือกลุคเลือกแบบกันนิดนึง แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ เป็นตัวนี้ Oohlala เป็น lip tint นะคะ ซึ่งเขาออกมา 3 สี ตัวนี้เป็นของเกาหลี แต่ว่าเมืองไทยมี distributor นะคะ ก็คือนำมาขาย ก็สามารถเข้าไปดูใน IG ของเขาได้ Oohlala Thailand นะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้น information ไว้ให้ด้านล่างแล้วกัน เข้ามา 3 สีเป็นชมพู ออกชมพูแบบนี้ ชมพูเข้มหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็เป็นสีส้มนะคะ วันนี้เอาสี คืออีก2สีหายไปไหนไม่รู้ ก็เลยเอาสีนี้มาทานะคะ สีค่อนข้างชัดค่ะ แล้วก็ แต่ว่าตูนไม่ชอบ ความรสชาติของมันอะคือพอทาไปข้างใน แล้วพอมันโดนลิ้นมันจะรู้สึกแบบขมๆ แต่ใครเขากินกันใช่ไหมคะ ก็เนี่ยค่ะ พอทาแล้วมันจะแบบสีจะสดออกมาแล้วก็ชัดเจน ก็เป็นอีกหนึ่ง product ที่ ตูนไปสอยมานะคะ ราคาจำไม่ค่อยได้น่าจะ700ต่อชิ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ถือว่าค่อนข้างแพงสำหรับ lip tint นะคะสำหรับ lip tint ของเกาหลี แต่ว่าด้วยความที่เป็น packaging ที่ดูน่ารักตูนก็เลยแบบชื่นชอบนิดนึง โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะ
Watching the clock. It's ticking to the top now. Waiting for you. So show me what you got. Just take a pop shot. Stop, she bop, she bop. The clock's ticking and we can't stop.
Open the soda pop, watch it fizz a pop. The clock is ticking and we can't stop.
Before, before, before. Loving it till we drop.
Yeah, we'll flex tonight until they break. Oh yeah, the body won't ever stop. So.
Open the soda pop, watch your fizz and pop.
โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะพยายามอย่างยิ่งยวดนะคะ ที่จะนำเอาพวกแบบ product ต่างๆที่ตูนมีนะคะ มาใช้แล้วก็มารีวิวพูดให้ดูกันแบบนี้ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ subscribe แล้วก็คอยติดตามตูนในวิดีโอข้างหน้าต่อๆไปแล้วกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
On and on till the break of dawn. Open the soda pop, watch your fizz and pop. The clock is ticking.